ครับอันนี้เป็นบรรยากาศนะครับก่อนพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกจะเริ่มขึ้นในช่วง 1 ทุ่มตรงนะครับที่ฝรั่งเศส ก็ตอนนี้เป็นเวลา 15 นาฬิกานะครับ บรรยากาศที่ทางเข้าแถว ซุ้มประตูชัยนะฮะ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ทั้งของฝรั่งเศสแล้วก็ของนานาชาติที่เกณฑ์กันเข้ามา เพื่อมาดูแลความปลอดภัย ก็ค่อนข้างจะเข้มงวดเป็นพิเศษนะวันนี้เพราะว่ามี เหตุการณ์ความไม่สงบนะครับมีการ ลอบวางเพลิงนะครับ ในเส้นทางของการเดินขบวนรถไฟความเร็วสูงนะครับ4เส้นทางนะครับ ก็เหตุเกิดในช่วงคืน วันที่ 25 นะครับก็เป็นช่วงเช้าตรู่นะครับ ก็คือไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะก่อนพิธีเปิดจะเริ่มขึ้น มันก็เลยทำให้เหตุการณ์ค่อนข้างตึงๆนะวันนี้ แล้วก็มี การรักษาความ ปลอดภัยที่ค่อนข้างเข้มข้นนะ ทางเข้านะครับ ของ จุดที่จะเข้าไปทางประรำพิธีนะฮะที่จะชมพิธีเปิดนะครับอันนี้เป็นจุดที่ สแกน พวกสิ่งของนะครับ ของนักข่าวนะก็ถือว่าแถวยาวทีเดียวนะครับเข้มงวดหน่อยนะครับวันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูบริเวณแม่น้ำนะครับ จุดที่ อยู่ ด้านหลังของหอไอเฟลนี่ จุดสำคัญเลยนะครับ สวยงามทีเดียวครับ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของโอลิมปิกเกมนะครับ ที่ไม่ได้จัดใน สนามกีฬาแบบปิดนะครับแต่ว่ามาจัดใน พื้นที่เปิดนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้เปิดแบบ 100% นะ มันยังมีจุดที่เขาปิด ให้ เจ้าหน้าที่หรือว่านักกีฬาเนี่ย เข้า มาร่วมพิธีนะมันไม่ได้เปิดแบบ 100% นะครับอันนี้เป็นจุดที่ น่าจะใช้ทำพิธีนะในการ แถลง คำกล่าวหรือว่า อาจจะเป็นจุดที่เขาจุดคบเพลิงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอันนี้เป็นช่วง ก่อนจะเริ่มนะครับก็ยังจัดเตรียมกันอยู่นะ นี่ข้างหลังครับ หอไอเฟล สวยมากนะครับบรรยากาศ ไม่มีแดดนะครับวันนี้ มีฝนตกไปในช่วงเช้านะตกไปปล่อยๆแล้วก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้ทั้งวันเลยนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศ ก่อนพิธีเปิดจะเริ่มขึ้นนะ บริเวณแม่น้ำก็ เคลียร์เรียบร้อยนะครับครับนักกีฬาไทยครับจะ ขึ้นเรือลำที่181นะในการ ล่องเรือตามขบวนพาเหรดมาบริเวณแม่น้ำแซนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูบริเวณแม่น้ำแซนนะครับ จุดที่นักกีฬาจากทั่วโลกเนี่ยจะล่องเรือมานะครับ เนี่ย บริเวณแม่น้ำแซน ก็มีจุดที่เป็นจุด ที่นั่งนะครับสำหรับผู้ชมที่ ซื้อตั๋วนะครับอันนี้น่าจะเป็นจุดที่เขาซื้อตั๋วเข้ามานะมีการเปิดจำหน่ายตั๋วด้วยในบางส่วนนะครับ นี่ครับโซนน่าจะเป็นโซน VIP นะ โซนริมน้ำนะครับ บรรยากาศก็จะดีหน่อยนะครับ ก็ เริ่มในเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะครับ ก็เมืองไทยก็ประมาณเที่ยงคืนนะเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ก็มีถ่ายทอดสดด้วยนะครับก็ติดตามให้กำลังใจ นักกีฬาไทยได้ในวันพิธีเปิดนะครับ นักกีฬา2คนนะครับ บิวภูริพลบุญสอนแล้วก็ น้อง ST นะครับวารีรยาสุกเกษมนะครับรับหน้าที่ถือธงนะครับ ก็หลังจากพิธีเปิด ในวันนี้แล้วเนี่ยก็จะมีการแข่งขันนะครับ อย่างเป็นทางการวันแรกในวันที่ 27 นะครับ วันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคมนี้นะก็จะแข่งขันวันแรกก็ติดตามเชียร์ทัพนักกีฬาไทยได้นะ เริ่มแข่งขันวันแรกก็มีหลายชนิดกีฬาที่ลงทำการแข่งขันนะครับ